อันนี้ฮังแรกนะครับ
เออฮังแรก
ผ้ามีอยู่ดิ
ผ้าก็บ่ถึงแล้วมันสูงโพด
มาแล้วครับนี่ครับผู้อยู่ปลายต้นไม้ว่างั้น บ่มาบ่เห็นหยังดอก เพราะจะมาเปิดไฟกวนเขา
มาหัวหน้าดังเขา
<laughs>
เสียก็บ่มีไผมากินน้ำนี้ ถ้าคนมากินน้ำก็ยังบ่มีอยู่แต่ว่าเฮาซื้อหลักฐานมื้อนี้นี่ อันนี้เฮา ไปถาดกับไปหาอะไรดีกว่ากัน เฮาซื้อแบบ
ผู้ให้อยู่ต่างประเทศเด้หากินยาก
กูนั่นรถลุย
ออกตามล่าครับวันนี้
ตามล่าครับผม ตามหาต่อครับผม ต่อไปเรื่อยๆ จักสิไปต่ออยู่ไส
<laughs> ย่านหอดไฟเซ็กซี่อยู่นี่
รถไฟกินบุญเลิกรุ่น
<laughs>
นี่แต่รถลูกน้องละ
สวัสดีครับเสี่ยปื๊ดชาแนลครับ งานนี้นี่ หากินกลางคืนครับ
เออเครื่องนี้หากินกลางคืนไต้หนู หนูยักอยู่ไส
วันไหนหมดงาน โอ้ วันไหนแล้ว
โอ้ยไปพาบางทีไปหาหมอเลย
เบรกเลยวันไหน
พอบอกเขาเจ้าจูดที่บ่ได้ปิดไฟบ่เฮา
วันไหน กระป๋องนี่นะ
ตอนนี้กำลังอูดควันนะครับ กำลังลมควันครับ
เอ้า
อย่าลงเปิดแฟลชดิแล่นดิ
เนาะ โอ้ หากินกลางคืน
ก็เห็นว่า
เห็นเลยเนาะไฟ
เป็นควัน หมอว่าพื้นได้ต่อนี่ไหม ลุงนวล
โอ้ยคือห้างไหน
คนละหาง
เป็นได
ใหญ่กว่า
อันนี้ฮังแรกนะครับ
เออห้างแรกนะครับเด้อ
ใหญ่กว่าหัวจักหน่อยครับ
ก้อยฮอตถาดครับทางแรก
ฮะ มีแต่ถาดเนาะ
ฮะ
ได้แค่นี้แหละหางแรกนะ
เออ โอ้ยก้อยมันก็ฟูเนาะจักต้นหอมเนาะ
หางสัปใดนี่ ตั้งมาบ่มา
โอ้มาแล้วครับนี่ครับผู้อยู่ปลายต้นไม้ว่างั้น
มันก็ใหญ่กว่านะเนาะ
รุ่น
แน่นอนครับ
บ่มากปานใด
เออ
โอ้มันก็ปานนั้นแหละพู
บ่มา บ่มันไกลกว่านี้
ต้นไม้20 เมตรแล้วขึ้นผู้เดียวครับ
เออ
ว่าหมดจนจื้ออังเถิงเขาบอกว่าจูดจักหน่อยเฮียเบิ่ง เบิด
เดี๋ยวจะเอาอันเอาแบบอันลำโอให้เลย สด
โอ้
บ่มันเปิดไฟของมันเนาะ
เอาไม่เสียคือบ่เอาซะ
เอา ไปเฮียไม่ใช่โอ้ยสลิงกันไอ้ด้วนแล้วมา
เดี๋ยวกลับไปบ้านนั่น พี่นัทครับมื้อนี้ โอ้ย เมื่อย นี่ครับเซียนต่อของน้องบัวแดงครับ นี่นะพระจักอัดต่อพระจักจูดต่อสองคนนี่แหละ เบิดบ้าน ฮะ ขากลับครับ ขากลับครับ
กำลังกลับตอนนี้นะ
บ่มาบ่เฮ็ดหยังดอก เพราะจะมาเปิดไฟกวนเขา
มาม่วนหน้าดังเขา มาเอ็มแปะ
เห็นออกมา มันต้องปิดจ็อบตอนกินดิ
ตอนนี้ก็ฮอดบ้านพี่นัทแล้วครับ
กำลังวิธีทำการทำงานเลย
นี่พอดีนี่นะลุงไป
อะไร เออ
มีโต
ตัวอ่อน ตัวอ่อน คือหมอปลาเว้านี่มันบ่ได้ตัวอ่อน
เออ ตัวอ่อน
เอาใส่ปากแล้วจะจมคาถาบัดนี้
จมคาถาเลย
บ่จมบ่ได้ มันตอดปาก
เบิ่งตอนที่ออกเลย มันสิกินหยัง
แม่มึงในมือด้วยนะ เป็นหยังนะ
เฮ้ย นี่เนี่ยตัว
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด เสียงแอวมันลั่น เสียงดัง
โอ้ย สอดเด็ดเลยตอนกลัวเลย สอดเด็ดกันกลัวตอนนี้กลัวเนี่ย สอดเด็ดตอนนี้แหละ
จากคนมาเมาบ่เมาเลย
เออ
เอาแล้วครับ ผู้ชำนาญมาแล้ว บ่มีไผโดดแล้วบาดนี้
แม่ มีสอดเด็ดตอนเดียวเหรอ
เออ
กระทุ่ม กระทุ่มนะ
มึงว่าจะพาพี่ปังอ่ะ
<laughs>
โอ้ ตั้งหลาย
โอ้ ชิบหายเลยกู
ปอ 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 มันแม่ยังนี่นะ ทำร้ายแม่
โอ้
ย่านกับย่านกูบาด
คือบ่เอา เอาจักบาทเลยฮะ
ขาเสี่ยวครับ ถืกตอดว่างั้น
ไม่ ไม่
อ๋อ มันเข้า
โอ้ มา นี่
เพื่อน
ตอนนี้กำลังบ่ได้ใส่สูท
ตอนเปิดนะ แม่ง อ๋อ ตื่นอีหลีเลย
ก้อยแบบนี้นะ เออเนาะ บ่ได้หนึ่ง
อันนี้กูเบิ่งนะ เออ เป็นได้รสชาติไอ้ล่ะ เก่งแล้ววะ
บันพูดเสร็จแล้วครับ บัดนี้ไปเฮือน ผอ.เมินบัดนี้
เออ ไปเฮือน ผอ.นี่บัดนี้นะ
ขี่ม้ามันบ่วงพระเจ้าที่ครับ
ดึกดื่นยังบ่เข้าบ้านอยู่
เสี่ยโนดครับ เสี่ยโนด
ยัน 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 ยันซะ
แบบนี้แหละ
ฮันดีสะดุดแล้วถ่าอยู่ ฮอดหน้า ผอ.เมินแล้วครับ
งบมาหาเราอยู่แล้ว
ยังมาอยู่เนาะเราวะ
แล้วมันมาปิดไฟปะ
เอาไหม พอดี
นี่แหละต่อในถุงเลย ใส่เอาขึ้นเบิ่งดู
นี่เด้ เขาเจ้าแบ่งให้นะ
โอ้ เขาเจ้าแบ่งให้ เหลือแต่แม่ต่อ
ไป
เขาอยู่เฮือนพุ้น
เขาแบ่งให้กินส่ำนี้แหละ
ปีนลงไป
ตักกระจาย
ครับ ตอนนี้ก็ฮอดเฮือน ผอ.เฮือน
แต่ว่าเฮาซื้อหลักพันหมดนี่นะ อันนี้เฮาหลักพันอีหลี เฮาไปตั๋วที่นี่ เฮาไปซื้อนะ หลักพันอีหลีแหละ
เป็นถาดกับเป็นฮ้างอะไรดีกว่ากัน
เอา เฮาซื้อแบบนี้เนี่ย หลักพันนี่ เอาบ่วงละอัน 50 บาท
เป็นถาดกับเป็นฮ้างอะไร
เอาบ่วงละ 50 บาท ต้องเอาบ่วงมาตักเบิ่งเนาะ บ่วงหนึ่งมันเท่าใดตัว
ดีกว่าเนาะ
เป็นถาดดีกว่า
ดีกว่าสุด
เพราะว่า
ถาดนี่ดีกว่า
เฮ้ย ในตาที่อย่างตอนเฮานั่นเฮา
มันยุติธรรม
เฮาซื้อก่อนแล้วนะ
ตอนนี้เฮาอะ เฮาก็ยุติธรรมเนาะ เฮาไปกินของเขาแล้วเฮายุติธรรม เฮาบ่ได้ไปเฮ็ดหยังนี่
เหล้าก็บ่ได้ออก
เหล้าเขาก็ออกซื้อกิน เมาไปเลย อยากได้ไปนำเขา
เว้าดอก
เทียบดอกเสียวัน
เสกตัว
อร่อย
เห็นได้ออกมาเป็นตัวตีคือข่าว
เราที่ล้วนเนาะ
ตีคือข่าวแล้ววะ อ้าว เฮียก็บ่มีไผมากินน้ำเลย ถ้าคนมากินน้ำก็ยังบ่มีอยู่
นางมันไปไส
เฮ้ย
นางมันดิ
นางน่ะก็อยู่นั่นแหละ เออ นางกำลังนึ่งอยู่ เออ
ครับ แม่บ้าน ผอ.ครับ เพิ่นอาสาก้อยปันกิน เพิ่นว่าอัน
ก้อยปันกินตัวนี้
เพิ่นว่า ผอ.ก้อยน่ะเค็มว่าซั่น เพิ่นเลยต้องบ่เค็มก็ส้มว่าซั่น
เออ แต่ให้เมีย ผอ.ก้อย
เอ้ย พ่อ ผู้ให้อยู่ต่างประเทศเด้ หากินยาก
ว่ามันปิดจ็อบตอนใด ปั้นแน่นๆ นะ
เอาลงนี่ อายคนอันนี้นะ
เอาสักบาทเลยนะ
เอ้ย ใครจะได้คนครับ เสร็จแล้วครับ มื้อนี้ฟุกครับ มื้อนี้เสี่ยโนดชวนไปเด้ จึงได้กินนี่ คันเสี่ยโนดบ่ชวนบ่ได้กินนี่
เสี่ยซิดกับเสี่ยนัด
โอ้ เสี่ยซิดกับเสี่ยนัด
เออ
นี่ครับ เซียนต่อของชุมชนครับ
เออ เซียนต่อของชุมชนน่ะหน้าตาดีทุกคนเลย
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ เดี๋ยวขอกินก่อนครับ
ใช่ มึงถ่ายอยู่หั่นแหละ มึงต้องกินนะ
บ่ได้
ไม่ได้กูกินเห็ดโชว์ก่อน รสชาติยังเหมือนเดิม
เฮ้ย มื้อนี้ ปักลูกเคยเห็นนี่ เฮ้ย มึงจะว่าเลย คลิปนี้ก็ปิดไว้ โอ้ย เพียงเท่านี้แหละครับ
อ๋อ ไม่ได้สวัสดี